ตอนนี้มานั่งรถไฟที่
ไหน มีน้ำพริกคาเฟ่
ที่คาเฟ่ครับ
รถไฟมินิ
อยู่ใกล้โรงกลึง ไปแล้วไปแล้ว ดูสาวไม้สาวไม้
ไหนทำไม
ไปกินไอติมไอติมกิน
กำลังกินไอศกรีมอะไรอ่ะ
กินไอติมด้วยรถไฟไปแล้ว เอ้ ไม่เหมือนคันเหลืองเลย คันเหลืองเนี่ยไม่เหมือนแล้วคันนี้คันเหลือง ไปแล้วครับรถไฟรถไฟจิ๋วครับ อ่ามีแต่ด้วย อันนี้ผ่านสถานีหนองโพ อะไรนะ
แม่
สถานีรถไฟบางซื่อเออ
บางซื่อ เราจะไปไหนต่อคะ
เข้าอุโมงค์
หิว หิวมากเลย
ไม่ได้กินได้ไอติมมันละลาย ละลายหมด อือหือ
อืม
เหรียญเน้นๆ
อืม ดูบรรยากาศรอบๆดูบรรยากาศรอบๆมีส้มด้วยอ่ะ
เนี่ย ดูไปเรื่อยไปเรื่อย ไหนอะ
โอ้โห
อ๋อ
ผ่านมาแล้วไง
ส้มส้ม
นู่นนู่นข้างหน้ามี มาเฮ้ยได้ไปแล้วเก็บส้มก่อนแวะแวะเก็บส้มก่อน
เห็น ตื่นเต้นมากน้องมอย
ปีเที่ยวครั้งทีหนึ่ง
เปียกปีเที่ยวครั้งทีนึง
ใช่ ปีหนึ่ง อาเที่ยวครั้งหนึ่ง ไม่ใช่
ปีเที่ยวครั้งทีนึงแต่รู้ไปดูรูปในเฟซครับเที่ยวแม่งโคตรบ่อยเลยไม่ได้มีวันหยุดเลยไม่มีวันว่างเลยเที่ยวอย่างเดียว
ปีเที่ยวครั้งหนึ่ง
เที่ยวเที่ยวรอบโลก
เตรียมมาหลายแล้วกินไม่ทันนะ
โอ้ พูดมากอ่ะ โอ้ยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
นี่หนูรีบกินตั้งแต่คนแรกบ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้ว หมดแล้วไอติมหมดเสื้อเสื้อหมดแล้วหยดใส่หมดแล้วโอ้โห
หมด กินไม่ทันไงมัวแต่พูด ถึงโคราชยัง
ถึง รถไฟจะไปโคราช สดดังป้าถึงราชบุรีตอนนี้กำลังผ่าน ต้นสนครับ
อนุโซนคาเฟ่
อ่าอันนี้โซนคาเฟ่ครับ
มีจุดถ่ายรูปหลายหลายจุดมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
สวยมากอ่ะ
เอาส้มส้มส้มไม่เอาส้มอ่ะนี่รังนก ดูน้ำครับเป็นสีฟ้านะ ต่อไปเราจะไปผ่านญี่ปุ่นครับเข้าญี่ปุ่นนะ
เรากำลังจะไปญี่ปุ่นนะคะ
ญี่ปุ่นเข้าญี่ปุ่นแล้วเข้าหิมะหิมะ รถไฟไปเรื่อยๆครับ มีปลาด้วย
ปลาด้วยเออญี่ปุ่น
ข้างล่างปลาทอง
ถึงญี่ปุ่นแล้ว
นี่มาแล้วครับถึงญี่ปุ่นแล้ว อ่านี่ครับจุดถ่ายรูป
สวยมากมีจุดถ่ายรูป
สวยๆครับ
แนวญี่ปุ่นก็มีนะคะ
นี่อันนี้ต้นพะละนะครับ ใช่ไหม
ซากุระ
อาซากุระไง
อันนี้ซากุระเมืองไทย
อ๋อคิดว่าต้นพะละ แอปเปิลแอปเปิล
วันนี้หิมะเราตกห้าโมงครึ่งนะครับ รอบแรกนะครับ
อ่ามีหิมะด้วยนะครับ
วันหนึ่งตกสามรอบนะครับ
อ่านี่ครับ
แล้วหมดแล้วอ่ะ
เลยหมดแล้วนี่ครับดูน้ำอันนี้ผ่านสะพานเหล็กครับ ความเสียครับคือกลางคือกลาง อ่ามีเครื่องเล่นนะครับอันนี้ของสำหรับเด็กเล่นนะครับ อยู่ชัยนาทเราเองครับห่างจากโรงกลึง ประมาณสี่ห้าโล ประมาณนี้แหละ ไม่ไกลไม่ไกล ส่วนครับจุดจุดถ่ายรูปจุดพักผ่อน ข้างในมีที่พักเยอะแยะมากมายนะครับ
ผมว่า
ไอ้ตัวอะไรอยู่ในกรงวะ ตัวอะไรอยู่ในกรงอะ
ไก่
ไก่อะไรขนยาวๆกันนะ
ไก่เขาเรียกไก่อะไรไม่รู้อะ
นกแก้วนะให้นกแก้ว ไปแล้วนี่ครับต้นตะขบออกลูกเป็นส้มครับ ใช่ไหม ต้นตะขบลูกตะขบลูกใหญ่เลยว้าว นี่ครับลูกร่วงก็มี นี่ครับขนาดต้นตายแล้วยังมีลูกได้ครับผลไม้ชัยนาทครับไม่ธรรมดานะครับบอกไว้ก่อนมหัศจรรย์ครับเมืองไทยเลย กิ่งแห้งแล้วยังมีลูกเลย อันนี้ก็ท่อมปลายนาครับนี่นางถ่ายรูปกันนา
บรรยากาศริมนา
ถือสวยๆที่เขาจะใครจะฝัด ฝัดข้าวนะครับอันนี้สีฝัดรุ่นรุ่นผมตัวเล็กๆเลย
กล้องขึ้นอ่ะ เลื่อนกล้องใหม่ดิ
ก็เต็มเลย อ่านี่ให้ดูอีกทีครับคาเฟ่ครับจุดถ่ายรูปครับ อ่ามีน้ำพุครับ ไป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  ถ่ายรูปทุ่งนาครับ ก็มีนะ อันนี้เป็นจุดที่ว่านั่งชิวๆครับกิน ริมน้ำครับกินไปปลามากินด้วยครับดูข้างล่างมีแต่ปลา ให้ดูปลาครับ ปลาปลาเต็มเลย
ขอถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายคู่ไหมครับเดี๋ยวผมมาตรงนี้
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะอ๋อด้านหลังได้ไหม
ครับผมนี่ นานๆจะมาทีครับที่จะมาคน สาวๆมาถ่ายรูปด้วยนะครับ
เลอะมาก
เอาหมดหรือยังไอติม
ยังไม่หมดเลยเนี่ยเปื้อนตอนแรกมือเดียวนี่สองไม้สองมือเลย
ยังไม่หมดเลย ไหนเสื้อ
นี่เสื้อเปื้อน
เหนียวหมดแล้ว
โยนใส่เสื้อ
ไปแล้วครับไปแล้วอุ้ยดูปลาดูปลา ดูครับปลาทองครับ ไปดูในกล้องเห็นหรือเปล่าครับ โน่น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  นี่ลงน้ำอ่ะ ปลา ถ้าเป็นตอนเย็นนะผมว่าบรรยากาศแม่งโคตรดีเลย แล้วเขาก็ยังกินไม่หมดครับน้องไม้หมดยัง โอ้โหเยิ้มกันทั้งคู่เลยครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าใครเยิ้มกว่าใครแล้ว นี่ครับและนี่พี่ครับเป็นผักตบครับ นี่ อะไร นี่อะไร อันนี้เราเข้าแดนปลาดิบครับ
ไปจะถึงสถานีแล้ว
สถานีรถไฟบางซื่อ อ้าว ว้าวไปแล้วจิกจักจิกจักครับ อ้าฮะ ไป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 จบครับถึงแล้วสถานีรถไฟเรา
ลูกค้าใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ
อ่าเบรกเบรกเบรก เป็นไงมอยดีไหม เป็นไงมอยดีไหม ได้ได้ครับได้ครับไปครับฝากคลิปเที่ยวเลยครับ